บทที่สิบสองะนาชะนากตาพุทธเตชตว่ามารังสาววานั่งจัตุสัจจะพยังละสะพังราสังเยปิวิงสูนาราสภาตันหังกะราทยพุทธะอัาวิสตินัยกาสัเพปฏิติตาไมหังมัทธเกเตมนุสสาสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธรมโมทวิโรจานิสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสภาคุนาการโรทหาทเย เมอ่อนุรุตโธสารีปุตโตจาตห์ขีเนกนันโยปะิภาคาสามิงมกคารโนจัวามะเกภาขีเนสาวะเนมัยหังอาสุอนันธารหูโรกัสสโปจามหานาโมอุพาสุวัตมาโสตเกเกสาโตปะิสาคาสามิงสุริโยวะปะพังการโรนิสันโนสิริสัมปันโนสซภิโตมูนิปังเขวว กุมารกสะโพเทรรมะเฮสิจิตตะวะทะโกโซไมหังวะทะเนนิจังปฏิธาติสีคูนาการปุตโนอังคุรีมาโราจาอุปารีนันธาสิวาร,ราีเทระปจจะอิเมชาตานาราเตเตระกันมามาเซสาสีติมหาเทรวิชิตาชินาสาวกสเอเตสีติมหาเท е ระ ชิตาวันโตชินอรสาสารันตาสีระเตเชนะอังคมังเขสุสันติตาราตานุปุระโตอาสีทาคีเมเมตาสุตะกังทาสัง้ังปัญจะชาโตอาาสีวะเมอังคูริมาระกังขันทโมระปารินตัญจะอาคานติยาสุตะกังอากาเสสะนาอาสหะนังอาสีเสสาปะการสันติตาสินา นาณาวาราสังยุตตาสัตตาปาการาสลังกตาวตาวตาปิตาหัสันชาตาภะภาหิรันหตุปเทาวาเอเสสาวินายังยันปุอนันตตาชินาเตชะสาวาสตุมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชาเรชินาปัญชาระมัตชัง อิวิหารตังมหิตตเรสะาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวมันโตสุขตุรสุรักโหชินานุภาเวนาชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนัสิตาระงิตาริสังโฆสังขานุภาเวนาชิตันตระโยสะธรรมานุภาวะปริโตจารมิชินาปัญชาเรติบทที่สิบสามุาหงสหสมาภินิต มีตะสาบุทันตังกิเมฆรังอุทิตะโคประสาเสนามะรังทานาทีธรรมมาวิชินาทิตตวามุนินโทตันเตสสสาพระวันตุเตชนมังคารานีมาราดิเลกามาีิยุทธิตสัพารติงโคลามปะนาคาวะกะมะขะทาทาทายังยักขังขันตีสุทันตะวิชินาทิตตวามุนินโทตันเตสสสาพระวันตุเตชยมังคารานี นาราเกริงจะคาวารังอติมัททพภูตังทวะกิกะมาสาวานีทัสุทารุนันตังเมตัมภูเสกะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตสภาพระวันตุเตชมังคารานิโอคิตาขัคามหิหาทาสุทารุนันตังทาวันปิโยชนะป,ปะทงังฮุริมาระวันตังอินทีพีสังขาตามะโนชิตวามุนินโทตันเตสสาพระวันตุเตชมังคารานิ กัตวานะกัถามุทารังอิวะพัตพินียาจินยาจันญายทุกธาวาจานังชนากายะมัชเชสันเตนะสโซมะวิชินาชิตวามุนิโทตันเตสสาพมันตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายามติสันจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนัง อาทิอันถภูตังปัญญาปัจถปชาริโตชิตวามนินโทตันเตสสาพระวันตุเตชะมังคารานินันโทปะนันถภูชักขังมีภูทางมหิทิงปุตเตนะเทระภูชะเคนะปะทะมาปะยันโตอินทุปะเทชะนะพิทินาชิตาวาตินโทตันเตสสาพระวันตุเตชะมังคารานิถูกะหาทิฏฐิภูคาเชภูชะเคนะสุทัตทะอัตทังพราม,มงวิสุทธิสุติ มัทติภากาภิน,านังยานะคะเทนะวิชินาทิเตว,วามุนินโทตันเตสสาพระวันตุเตชะมังคารานีเอตตาปิพุทธชัยมังคารังคาระอาชาคาทายวัจโนท,นะทินะทินะทิเนสารเตมะตันทีมิตว,วานะเนกาวิวปปิธานิจุปัตถวานิโมข้างสุทางอาทิกขเมยนะนโรสะปัญโย มหาการุนิโกนาโทหิตายาสภานินางปุเรตวะปารมีส ouais oh ัทปันโตสัมโพชิมุตตะมังเอเตนะสจาวเชนาหุนตุเซชยมังคารังชายันโตโพิยามุเรสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตาวังวิชาโยหโนหิชายายสุเซยมังคารเออปาราชิตาบันรังเกเสสีปะทาวิโปกเรคาเร อดีเซเกพุทธาุทธานังอับครับปัตโตปมโมปโมทัติสุนขันตังสุมังขารังสุปะพาตังสุหุติตังสุหุตโตสุมุตหุตโตจะสิยิทางพัลมาจาริสุปะทักขีนังกายกรรมังวัจกรรมังปะทักขีนางปะทักขีนังมนกรรมังปณิทิเตปะทักีนาปะทักขีนานิการตวานะละพันตเตปะทักขีเน พวันตูสัพพมังคารังระคันตูสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนะสัทธาสุติพระวันตุเตภะวันตูสัพพมังคารังระคันตุสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนะสัทธาสุติภาวันตุเตพระวันตูสัพพมังคารังระขันตูสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนะสัทธาสุติภาวันตุเตบทที่สิบสี่ยาเทวตาสันติวิหารวาสีนีสุเปราเคโพธิคาเรตาหิงตาหิงตามธรรมะธาตนะพระวันเตปูชิตาสุถิงกะรนเตหา วิหารมันเรเทระจามาชานาวกาจาพิกาโวสารามิกาธานาปาติอุปาัสากะกามาจาเทสานิขะมาจาอิสาราสันปานาภูตสุขิตาพาวันตุเตชายาภูเชเยปิจะอันทะสัมภาวะสังเสธะชาตาอาัถาโวาปปปฏิกานียานิกางธรรมวาวรังปติจะเตสัพเทปิทุขัสสะการุนตุสังขยัง ถาตุจิรังสัตังธรรมโมธรรมมทัมมทธังจัปปุคารังโสโหตุสัมมาโควะอัตไยะจะหิตายะจะอัมเหระคันธาตุสังธรรมโมะสัพเพปิธรรมมัจาริโนุบุติสัมปนันุเนยมะธรรมเมอริประเวทิตติปัสนาโหตุสัพเพปิกะนิโนพุทธะเน สมาธารังปวัตชนโตการิเทวปวัสสตุวุธิภาวายวุติภาวายสันตานังสามินังนิตุสเมทะเนิงมาตาปีตาจัตตาราชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาบที่ส <certeza> <speaking> ิบห้า ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพภัยปัตตาจะนิภัยยะโลกปัตตาจะนิสโสกาโหตุสัพเพปิปะนิโนโอเอทวตาวตจะอัมเหหิสัมภะตังบุญญาสัมปะาท,าทังสัพเพเทวามานุโมทันตุสัพพาสัมปัตติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีสังระคันตุสัพพาทาภวานาภิเรตตโหตุขันันตุเทวตาคตา สัพเพุทธาภาระปัตตาปเจกานันจะยังภารังอรหันตายนจจเตเชนาระขันธามีสัพพโสบที่สิบหกอนตูสัพพางสูมังคาราขันตูสัพพเทวตาสัมพันุภาเวนะสัทธาสุทีพระวันตุเตโอนตูสัพพังสูมังคาราขันตูสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุทีโอนตูนิรัตรัง ฮุนตูสังสุ망ขารักระคันตูสับปะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสติจีฮุนตูนิรันตรังด้วยอภิภักแห่งสัจจะอธิษฐานอภิภากแห่งความเพียรอภิภากแห่งการบูชาพระตจัยด้วยการสวดบทสวดมนต์พระสูตรพวินตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุข สวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าแค่คนจัดทุกไฟทั้งปวงเจริญท่านทางลถทางธรรมขอโดยเทพเจดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสยามมนและทรอาเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุพรให้แก่วัตถุมงคลพักปิดตาเจฐีเหียญยอดเจตีเหรียนว่าครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สางสิงสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระฤทิจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกการด้วยเทอญ